สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้
วันนี้เสนอตอน
กว่าจะรู้ว่าตัวเองมีองค์นะกว่าจะรู้ตัวว่าตัวมีองค์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดานะมีหลายๆคนก็มาถามเรานะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์หรือจะรับขันครูหรือจะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook โอสิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ภูมิใจเสนอมากตอนนี้นะเพราะว่ามีหลายคนครับที่มาตรวจองค์ตรวจเทพกับเราแต่ว่าก็ไม่มีความเขาเรียกอะไรนะกำลังใจไม่เต็มในที่นี้ก็หมายถึงว่าถึงเราจะบอกว่ามีนะถึงเราจะบอกว่ามีนะมีคนคอยปกป้องดูแลรักษาเออแต่ก็เหมือนกับจะไม่ค่อยจะฟังอ่ะหรือฟังก็เท่านั้นนะคอยจะเถียง
เทพเออ เทพ ถามเยอะเลยค่ะ หนูมีองค์อนนู้นไหม หนูมีองค์คนนี้ไหม
อืม
หนูมีองค์อันโน้นไหม
อืม
อันนี้ไหม อันนั้นไหม ถามเยอะเลย แต่พอบอกว่าจะต้องไปช่วยคนนะ จะต้องรับหน้าที่นะ ไปรับขันครูนะ เพราะท่านเนี่ยมาโปรดแล้วล่ะ มันต้องรับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ไม่ค่อยอยากจะฟัง
อืม
ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าหรือยังไงคะอันนั้น
มันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าตั้งมั่นใจหรอกแต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าเขาเองจิตใจเขายังไม่ยอมรับความจริงนะ
คือโอ้เห็นเขาถามเยอะแยะเลยว่าเขามีองค์อนนู้นไหมอันนี้ไหมอันนั้นไหมแล้วจะรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
อืม คือเขาต้องการรู้ไว้เพื่อสนองความอยาก
คือเขาก็อยากจะมีองค์ว่าเขาอยากจะมีเทพว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่
เขาอยากจะสื่อเทพได้
แต่ถึงจะสื่อได้มันก็ไร้ประโยชน์เพราะว่า
สื่อไม่ได้หรอก
อืม
ยังไม่ได้รับขันเลยค่ะ
อืม
จริงไหม
ใช่เพราะหลายครั้งอะผมพยายามจะเตือนทุกคนว่าเวลาที่จะสื่อเนี่ยมันจะต้องรับขันก่อนอืม
อ่ะ รายการนี้ตรงตอบคำถามโดนใจอ้าวไม่ได้ตอบคำถามนะคะรายการคนมีองค์นะคะ
เอ่ออ่ะ
เป็นยังไงคะอาจารย์ท็อปรายการนี้
เดี๋ยวจะสวดบูชาเทพก่อนแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ
โอมพระพรหมาปริภาหายะทุติยมปิพระพรหมาปริภาหายะตติยมปิพระพรหมาปริภาหายะ
มพระพระมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพระมาปฏิภาหายะ ปิพระพระมาปฏิภาหายะ
อิติสุขโต
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา
อรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา พระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาลีตินามาพาทา
ปะพระมหาเทวาคมามิหัง จิตตังปิยังมามานาชา ริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอ
เมกามุอุปิโย
ปิโย เท
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
วมนุสสา นังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยานามามิหัง
โอ
โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
มนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม เทติยามปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ทุติยมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ตาติยามปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ตาติยมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวะ
เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ คงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง
มหาเทวาคมามิหัง
หลายครั้งที่มีคนมาถามท่านอาจารย์โอ้ ว่าในตัวหนูหนูเนี่ยมีปู่ฤาษี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไหม ท่านอาจารย์โอ้ก็พยายามจะตอบว่า มันมี <laughs> มันไม่เยอะขนาดนั้น
อาจารย์ท็อปตอบไปเลย
บางทีบอกว่าหนูมีปู่ชีวกโกมารภัจในตัวไหม
ค่ะ
หนูมีสายยานพญานาคเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
พญานาคไหม
ไหม
หนูมีวิญญาณเด็กตามอยู่ไหมหนูทำแท้งมาสองครั้ง
หนูมี หนูมี หนูมีอะไรอีกวะ
หนูมีปู่ฤาษีมาอะไรอีกอะ
หนูมีพระพิฆเนศไหม
เออมีพระพิฆเนศไหม
หนูมี
หนูมีพระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่กาลีไหม หนูไม่ค่อยคุ้นกับพระแม่อุมาเทวีหนูมีพระแม่กาลีไหม
หนูมี หนูมีท้าวเวสสุวรรณไหม
เออมีท้าวเวสสุวรรณไหม
เออมันเยอะจริงๆนะวันนี้เราถึงมาทำตอน กว่าจะรู้
กว่าจะรู้ว่าตัวเองมีองค์
จริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติคือการสร้างบารมีแต่เดิมกันมาแต่แค่เพียงว่ามันเปลี่ยนภพภูมิเปลี่ยนเวลาในที่นี้ก็หมายถึงว่า
ค่ะ
เวลาณปัจจุบันเนี่ยคุณมาเกิดในเมืองมนุษย์เนี่ยแต่เดิมคุณต้องมีความผูกพันกับพวกท่านคุณถึงจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะบูชาอยากจะไหว้อยากจะกราบหนูมีปู่
อยากจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยเอ่อสมหวังในด้านต่างๆอะไรอย่างนี้ เออสามารถปลุกเสกน้ำมนต์ช่วยเหลือคนได้นะคะ
อืม
สามารถศึกษาโหราศาสตร์เองแล้วก็ไปเอ่อดูดูดวงไพ่ยิปซีให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อื ม ก็ผมก็บอกว่าเขาก็ถามผมครั้งหนึ่งขึ้นมาว่าอะไรรู้ไหม ว่าเขาสามารถเรียนสมาธิเนี่ยเขาสามารถนั่งสมาธิแล้วอ่ะแล้วปู่ ปู่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสามารถมาสอนเขาได้ไหมในสมาธิ อาจารย์โอว่าไง
ปู่ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สอนในสมาธิเลยเหรอ แล้วถามถามก็ถามกลับไปว่าหนูนั่งสมาธิได้
<laughs>
เก่งขนาดไหนแล้วใช่ไหมโอ้ถามไปอ่ะ
ใช่ มันถึงขั้นไหนแล้วนะ
ถึงขั้นไหนแล้ว คือเขาก็บอกว่าเขาก็นั่งบ้างไม่นั่งบ้างเขาก็แบบละเลยบ้างอะไรเงี้ยเขาก็
อาจารย์ อืม อืม
นั่งบ้างอะไรเงี้ย
เคยได้ยินไหม
แล้วอาจารย์เขาบอกว่าอะไรนะคือต้องเป็นระดับไหนนะถึงจะสื่อให้ได้ขนาดนั้น
คือ มันต้องเป็นระดับอริยบุคคลขึ้นไปหรือระดับที่แบบว่า
ที่ที่พูดไปที่พูดไปเนี่ยที่บอกเขาอะ
คือเป็นเป็นมันเป็นระดับผู้ทรงฌานน่ะ ทรงฌานคือฌานในชินชินในฌาน
อะไรอะไรสกิดอะไรนะใช่ใช่ไหมโสดาเออ
โสดาสกิทาคานาคาขึ้นไปโน่น
โส โสดาบันสกิทาคามีแล้วก็อะไรนะ
พระอนาคามี
พระอนาคามีนะคะ
พระอรหันต์โน
พระอร่หันต์ขนาดนั้นที่ว่าจะสามารถสื่อจิตอะไรกันได้ขนาดนั้นสอนกันได้ในสมาธิเลยอะ
น คือ มันคือถ้าสอนกันได้ในสมาธิเนี่ย ถ้าสอนกันได้ก็คงไม่มีการรับพานครูขันห้ากันไปแล้วนะ
ไม่ไม่คงไม่มีแบบครูบาอาจารย์ที่เขาสอนทำน้ำมนต์ได้กันอะ
อืม
คือแบบว่า พระสอนให้ลูกศิษย์อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นผู้มีญาณเป็นร่างทรงสอนให้ลูกศิษย์อะไรเงี้ย
อืม
คือไปไปหวังถึงขนาดว่าให้พระอรหันต์มาสอนได้ในสมาธินะคะบางทีเนี่ย
หรือผู้ทรงอภิญญานะ
ถ้าถ้าเราบอกไปว่าใช่ทำได้เนี่ยคุณก็ไปหลงเพ้อ
คือเขาเรียกว่าหลงฤทธิ์ หลงฤทธิ์ เมื่อหลงฤทธิ์แล้วคุณจะไม่หาความรู้ในโลกความจริง เพราะโลกความรู้ในโลกความจริงคือสิ่งที่เป็นศาสตร์ที่สังคมเขายอมรับ อันนั้นน่ะคือมันจริง แต่บางคนเขาเพ้อ เพ้อเนี่ยมัน มันระหว่างเพ้อกับกับศาสตร์ความจริงเนี่ยมีข้อแตกต่างกันนะ เพ้อนี่คือ เฮ้อ
เอาจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวโดนรถชนแน่เพราะ
อะไร
ก็อันนี้ไงตอบเข้าไปไงเพ้ออย่างเงี้ยเฮ้อเดี๋ยวโดนรถชนอะไรเงี้ยบอกเขาอย่างงี้ แต่พอเพ้อในที่นี้ก็คือ อันนั้นคือเพ้ออุตริ แต่เพ้อแต่แต่ว่าถ้าการดูดวงของคนเนี่ยมันมีไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย
เออดูไพ่ยิปซีอย่างเงี้ยเราก็แนะนำไพ่ยิปซีให้
เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะไม่สบายล้มป่วย
เออเราเราก็แนะนำไพ่ยิปซีให้ลองเอาไปศึกษาไหมเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ถามว่าเขาแบบ
เออ คือ คือมือมือไปอย่างเงี้ยคือคนคนที่เพ้อเนี่ยอาการมันจะแบบเฮ้อ เออเดี๋ยว ระวัง รถจะชนฉันเจ้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง กูตายดีกว่า <laughs> ตั้งแต่คันแรกแล้ว แต่จริงๆอะเรื่องของเรื่องอะคือคุณถ้าคุณมีศาสตร์นะ มีศิลป์ในการยืนยันว่าเออเนี่ยสมมุติว่าไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นศาสตร์ศิลปะเนี่ย คุณน่ะจะได้ของเก่าๆสมบัติเก่าๆความรู้หรือว่าเงินเก่ากินเก็บกินสมบัติเก่าเงี้ยมันก็ยังพอน่าเชื่อหน่อย แต่ให้ไปพูดแบบเหมือนกับว่าอะไรนะ
มีมีไพ่ขาย
เออ
มีหนังสือขายจะเอาไหม
อ่า เออไม่
สอบถามได้นะคะไพ่ยิปซีและหนังสือสอบถามได้
แบบ
ศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะ
ทำแบบว่าทำแบบว่าสามารถแบบนั่งอยู่ดีๆก็สามารถที่จะแบบ
นี่ถ้าเกิดเราทักไปว่าเขาทำได้ขนาดนั้นนี่เขาไปไปไอ้นี่เลยนะเขาหลงเลยนะรู้ป่ะ
ก็ก็
ดีดีที่ว่าไม่บอกเขาไปว่าเขาทำได้อะรู้ป่ะ
ทำไม่ได้คือ
เออ
ผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ย ไปเรียนกรรมฐานเนี่ยผมไปเรียนในห้องเรียนมาคือไปเรียนที่
เขาก็ต้องเรียนกรรมฐานในห้องเรียนกันนะคะที่มีครูกรรมฐานสอนให้อ่ะ
เขาจะสอบอารมณ์กัน
ต้องมีการสอบด้วยนะไม่ใช่ว่านั่งสมาธิแบบเปิดเอาตามเน็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบยูดู YouTube แล้วนั่งตามแล้วฉันเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ชั้นสำเร็จชั้นสูงสุดพิเศษ
อ่าอ่าเราเราอธิบายในเรื่องของครูบาอาจารย์สอนนั่งกรรมฐานให้ฟังนะอาจารย์ท็อป
คือครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานเนี่ยท่านจะต้อง มีการเหมือนกับว่าอัญเชิญพระบารมีของพระเนี่ยจะแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันเออแบบว่าอ่าไหว้กราบบารมีพระพุทธเจ้าอาราธนาบารมีพระอริยสงฆ์อาราธนาบารมีพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลงมาไว้ในจิตใจในวจีทวารมโนทวาร ในกมลสันดานเพื่อให้เกิดนะเขาเกิดความเป็นทิพย์ขึ้นมาแต่คนเหล่านี้บางทีไปนั่งอยู่เองเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงบางคนเนี่ยต้องนั่งต่อศีลก่อนแล้วถึงจะเข้าไปสู่ตรงนั้นได้ไม่ใช่แบบว่ามาถึงแล้วนั่งแล้วสามารถที่จะอย่างรู้ได้ด้วยพลังจิตชั้นสูงพิเศษนอกจากว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นเทพจะนำพาแต่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเทพจะนำพาได้คือ
ต้องรับขันครูก่อน
ต้องมีฐานจิต ฐานจิตนี่คือครูที่เป็นครูคนเนี่ยมนุษย์เนี่ย ต้องถ่ายยานบารมีลงไปก็เออนะอืม
ประกอบ ถ่ายยานบารมีลงไปแล้วก็เป็นอ่าขันครูแล้วก็ส่งให้กับลูกศิษย์แล้วก็ถ่ายทอดญาณพลังนั้นน่ะสู่ตัวลูกศิษย์ใช่ไหมคะอาจารย์ท็อป
อืมอืมสู่กายสังขารนะวิญญาณมันถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ผ่านพิธีเนี่ย
ไม่ผ่านพิธีรับขันก็
มันเหมือนกับไม่มันไม่ใช่อ่ะ คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งอารมณ์อารมณ์ระหว่าง หมาพันทาง
มาพันทาง
กับ กับไอ้นี่พันพันแท้ อารมณ์พันแท้ดูยังไงมันก็คือแท้ <laughs> แต่พันทางมันดูไงมันเอ๊ะทำไมมันวิ่งริม
ตัวอะไร
มันวิ่งริมถนนมาเนาะ <laughs> เราเราไม่รู้จะพูดยังไงก็คือเหมือนกับ
พันธุ์แท้ก็คือดูง่ายว่าเป็นชัดเจนเลยว่าออกอาการอันนี้ลักษณะนี้นะ
เออ น่าแหละ
ลักษณะนั้นอะไรอย่างนี้เข้าตำรา
ไม่ไม่ ไม่ใช่อยู่ดีๆนั่งเพ้อเฮ้ย เจ้า จะต้องโดนรถชน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คือถ้าบอกไปว่าเออทำสามารถสื่อได้โดยสมาธินะเขาก็หลงไปเลยล่ะเราเราไม่อยากจะทำให้คนแบบว่าไปเหมือนกับเกิดกิเลสหรือ
อืม ยึดติดยึดติด
อะไรเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นนะคะ
คือ มันเป็นนิวรณ์
เขาเขาถามเหมือนกับว่าเขามีพลังพิเศษไหมอะไรประมาณนั้นด้วยอ่ะอืม
อืม ในชั้นสูงสุดพิเศษนี้
เอ่อ ยังไงอีกอะแบบ
มันพูดยาก
มันมีอาการโน่นอาการนี้มีอาการเหนื่อยมีอาการแบบไอใช่ไหม
นึกนึกนึกถึงจอมขมังเวทอ่ะมันมีจอมมันมีมันมีอาการที่ลูกศิษย์ คนหนึ่งของเราบอกว่าอาจารย์ผมอ่ะโดนแทงข้างหน้าแล้วก็กระซวกไปถึงหัวใจจึ๊ก จึ๊ก
สองทีแล้วก็ ปุ๊บออกมา
เออมีแทงแล้วก็
เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมทุกวันนี้ยังไม่ตายค่ะอืม
ยังไม่ตาย โดนโดนจอมขมังเวทเนี่ยเอามีดแทงเข้าไปตรงเสียบหน้าอกแบบชัดๆเออผมก็เลยคิดในใจมันจะเข้าอาการเดียวแล้วแล้วเขาก็บอกว่ากลางคืนเนี่ย ช่วงเวลาตีสี่กว่ามีตะปู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกวิ่งเข้าตัวเขาแต่เขาอะเหนียว
อาจารย์ก็เลยถามว่ามีแผลหรือเปล่าแผลเป็น
เออมีแผลไหมมีแผลมายืนยันไหม
แล้วแล้วแล้วมีแผลเป็นไหมไม่ใช่ไม่ได้ยืนยันไหมแค่ว่าแสดงความเป็นห่วงเป็นใยลูกศิษย์แต่ว่าตะปูมันตั้งเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอ่ะ
อืม มันจะแทง
มันมาแล้วเนี่ยมันมีแผลสักนิดนึงไหมอ่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ผมเนี่ยเหนียว มีตะกรุดเนี่ยเต็มคอนะ
เคยเคยเห็นในหนังว่าไอ้ จอมขมังเวทเนี่ยคือคือเขาคือคือตัวอย่างนะบางบางทีในในเรื่องจริงอะเขาไปเอาภาพมา
เออ
ที่ว่าตะปูมันออกจากเนื้อมันมาแล้วมีเลือดออกมาพุ่งออกมา
เออ เออ
อย่างนั้นน่ะคือตะตะปูมันเข้าไปในร่างกายได้จริงอะ
อืม อ่า
มันทำกันได้จริงนะมันไม่ใช่แค่ว่าเสกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายออกไปเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอะไรเงี้ย
อ๋อ เขาบอกว่าเขาอะสู้กับจอมขมังเวททุกคืนผมก็ผมก็นั่งเกาหัว
ต่อสู้กับคนที่มาทำของใส่เขาทุกวันเลย
เขาบอกว่า
ทุกวันนี้ยังไม่ตายนะคะ
ยังไม่ตายผมผมมานั่งคิดอยู่ในใจมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงว่ากูจะพาไปโรงพยาบาลดิวะเนี่ย นั่นนั่น ผมก็เลยเอวัง เอวังด้วยประการราชนี้ก็คือมันอะไรนะของจริงอ่ะ ผมผมผมเห็นมาเยอะนะ
อืม
คือผมมานั่งไล่ของคนจริงๆจากประสบการณ์ที่ว่าเอ่อไล่ผีให้คนแล้วก็ไล่พวกนางไม้อะไรเงี้ย
อืม ไล่คุณไสย
คือเขาจะอ้วกออกมากันแล้วก็จะแบบไม่ไม่ใช่อ้วกอย่างเดียวบางทีเนี่ยเขาจะแสบร้อนเมื่อเจอผมเนี่ยแต่ว่าคือ
นี่ก็เขาก็บอกเขาไปยันเอ่อใส่เอ่ออะไรนะ สวดพันยักษ์มา
ใช่
พอกลับมาเป็นยังไงบ้างเราก็ลองถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเขาบอกว่าเขาท้องเสียค่ะอาจารย์ท็อป
เขาบอกมี อ่า
นั่นแหละ
อืม
เห็นไหมออกมาแล้ว
ผมเลยบอกว่ากว่าจะรู้ว่าตัวเองมีองค์เนี่ย
กว่าจะรู้ว่าตัวเองมีองค์อะไรนะคะ
มีมีมีคนมาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์อาจารย์หนูอยากรู้ว่าหนูมีองค์อะไรก็คือว่าเข้ามาถามเสร็จใช่ป่ะ
อยากมีองค์นะคะมีองค์อะไรคะอาจารย์ท็อป เขามีองค์อะไรคะ
ปูเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นี่คืออาจารย์ท็อปบอกเหรอ
ท่านท่านที่ใส่ชุดมาไงวันนั้นอ่ะเราก็กรี๊ดอีกกรี๊ดมากี่ทีก็กรี๊ดอีกกรี๊ดอ่ะ นะ มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ไม่แล้วแล้วท็อปบอกเขาว่าไง
เขาก็บอกเขาว่า มีแม่อุมา องค์เดียวปรากฏว่าเขาบอกผมว่าไม่ใช่อาจารย์อาจารย์นะดูผิด แต่หนูว่า มีเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มีเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ผมผมผมเลยแบบไอ้นี่ นั่ง
<laughs>
นั่งหายใจลึกๆนะนั่งหายใจลึกๆเสร็จแล้วก็เฮ้อบอก
อืม
ขนาดกูมีองค์เดียวกูยังเหนื่อยเลยนะ
<laughs>
ขนาดกูมีองค์เดียวกูยังเหนื่อยเลยนะมันไม่ใช่อะไร
เออ
ไอ้รู้ตัวว่ามีมันก็คือมีแต่มีแล้วอ่ะรับองค์เดียวพอบางคนอ่ะมีแล้วอ่ะก็ถามหาองค์อื่นองค์นู้นองค์นี้องค์นั้น
น้ำตาไหล
เออนะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันเหนื่อยใจมันเหนื่อยใจตรงไหนรู้ไหมจะมีไปทำไมเยอะแยะบอกงี้มีองค์เดียวก็เหลือแหล่แล้ว
แล้วแล้วทำไมเวลาองค์ลงทุกครั้งเลยจะต้องเอาหัวไปโขกโต๊ะเนี่ยโต๊ะโต๊ะเดิมตลอดทุกครั้งเลยมาที่ไรก็โต๊ะเดิมเนี่ยค่ะ
ไม่ ไม่ มันเป็นเส้นทาง
เอาหัวไปโขกเนี่ยเอาหัวไป
นะ
กิ้งกิ้งกิ้งลงไปหลุนหลุนหลุนแล้วก็กรีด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 นะคะ
คือมันไม่ใช่อะไรคือแบบ คือแบบ เขาเนี่ยมันมีทางให้เดินแต่เขาเลือกแล้ววิธีแบบนี้
ค่ะ
ผมเองก็ต้องเอวัง
ไม่แล้วลงลงลงได้ไหม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เห็นผมเห็นมาแล้วไม่ใช่ว่าขึ้นผิดวิธีหรืออะไรแต่คนหลงผิดมันมีเยอะแต่ไม่ใช่อะไรนะ
แล้วแล้วอาจารย์ท็อปสอนได้ไหมแบบนี้
สอนได้อยู่ที่ว่าเขาว่าจะตั้งเขาจะฟังผมหรือเปล่าถ้าเขาฟังผมเนี่ยผมก็จะสอนเขาสู่เส้นทางแห่งบรมเทพแท้ๆหรือพรหมแท้
แล้วอาจารย์ท็อปสอนหรือยัง
ๆเคยสอนแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาเขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยเสกน้ำมนต์เนี่ย รักษาทุกโรคได้หมด อาจารย์โอ้ก็เห็นกับตาแล้วไม่เหรอว่าเขานั่งอยู่แล้วเขาพนมมือ
เขาเขานั่งเขาเอาถาดมาแล้วเขาก็หลับตาแล้วเขาก็หมุนหมุนเงี้ย
อืม อืม เออหมุนหมุน
พูดอะไรไม่พูดเลยสักคำเลยอะ
อืม
หมุนเงี้ยหมุนเงี้ย
ผมผมก็นั่งมองเออเออเออผมก็ไม่รู้มันไม่ใช่อาราตีหรอก
อะไรตีหรือเปล่าหรือยังไง แล้วเขาหลับหลับตาแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย ใส่ชุดสาหรีด้วยนะ
อืม อืม
หลับตานิ่งปากไม่ขยับนะคะแล้วก็ทำพิธี
อืมอืม คือมันไม่มีมนต์น่ะ
มัน จริงๆแล้วการทำพิธีต้องมีการสวดมนต์
ต้องมีการสวดต้องมีการกล่าวต้องมีการเชิญอย่างน้อยต้องมีกระดิ่งเพราะกระดิ่งเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือการติดต่อองค์เทพนอกจากกระดิ่งแล้วยังต้องมีการสวดบูชาอย่างเช่นที่อาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
สังกระกระดิ่งบันดอก
บันดอ จามารีน้ำการบูชานะ
นะคะ
อันนี้ต้องใช้จริงๆครับนะแล้วไฟต้องมีถามว่าต้องมีเพื่ออะไรหรือว่าบทสวดหรือบทบูชา
ค่ะ
อย่างเช่นโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุท ทายามปาทวีคงคาพพระมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง อย่างเช่นเนี่ยต้องมีบทสวดถามว่ามีบทสวดไว้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการสื่อสารติดต่อกล่าวด้วยเสียงบูชาด้วยเสียงบูชาด้วยใจบูชาด้วยลมหายใจด้วยจิตสำนึกและบูชาด้วยความเคารพนั่นคือสำคัญที่สุดแต่คนบางจำพวกเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่ามันทำอย่างนี้ถูกอย่างนั้นถูกอย่างนั้นคิดว่า
จริงๆต้องมีครูนะคะ ต้องมีครูแล้วเชื่อครูก่อน ไม่ใช่ว่าไปทำเองแล้ว
อืม
ถ้าถ้ามันผิดขึ้นมาเนี่ย
อืม มันมันมันจะเป็นโทษเข้าตัว
ได้ คือนอกจากครูจะเสียแล้วเนี่ย
อืม
ไปบอกใครว่าเป็นศิษย์อาจารย์คนนี้นะ แล้วไม่เชื่อครูอ่ะ แล้วแบบไปทำเองอ่ะ เสียถึงอาจารย์ เสียถึงตัวเราเองว่าตัวเองก็โดนดูถูกดูหมิ่นดูแบบไม่มีคุณค่าไม่มีราคา
อืม
แล้วอย่างยิ่งเลยจริงคือเป็นอย่างยิ่งเลย คือถ้าเรียนไปแล้วเนี่ย ต้องมีถ้าเกิดทำพิธีกรรมเนี่ยต้องมีการ
กล่าวอาราธนาบารมีนะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรมันมีค่าครูอยู่อะ
มีค่าครูมีการอาราธนา
แต่เขาถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียกค่าครูเขา เสร็จแล้วคุณไปทำให้ฟรี วันหนึ่งคุณทวงเขา เขาไม่ให้คุณ คุณก็มีขัดแย้งกับเขาอีก
มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ก็กลายเป็นสร้างศัตรูนะคะ
อืมอืมคือที่ผมพยายามพูดในที่นี้ให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าการที่ทำเครื่องเหล่านี้ต้องมีการบูชาครูขึ้นก่อนไม่ใช่ว่าจะมาแล้วไม่ว่าทำได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้อง
อ่ะเราเล่นกันมาเยอะแล้ว เราพูดเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงจังแล้วค่ะนี้ คือถ้ามีครูต้องเชื่อครูเรียนกับครูนะคะ
อืม
ถ้าอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ก็สามารถไปทำเป็นอาชีพได้ไปฝึกฝนเอาแล้วทำอาชีพ ก็คืออย่างบางคนเนี่ยมีวิชาปลุกเสกน้ำมนต์รักษาโรค อย่างบางคนเนี่ยมีวิชาอะไรคะ ไปตั้งศาลถอนศาลใช่ไหม ก็จำเป็นต้องต้องเรียนกับครูก่อนนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปทำเองโดยที่ว่าไม่รู้จริงนะคะ ต้องมีครูก่อนนะคะ การรับขันครูจึงสำคัญมากนะคะ และเมื่อรับไปแล้วเนี่ยก็ต้องเชื่อครูฟังครูด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอุตริ เขาเรียกอะไรนะ อุตริอะไรนะ
มนุษยธรรมไงคือทำทำในสิ่งที่มันมันคิดว่าตัวเองรู้เองแล้วเข้าใจแจ้งเองมันไม่ใช่อ่ะ
เออ คือ คือรับขันไปไม่มีนะคะที่แบบเป็นเองรู้เห็นเองเข้าใจเองแล้วแบบทำอะไรผิดแผกแตกต่างจากวัฒนธรรมแล้วก็ตำราที่มันเป็นชั้นครูโหรจริงๆอ่ะ
อ่ะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็จะบอกอย่างหนึ่ง
อ่าขนาดโหราศาสตร์นะคะยังมีครูไว้เอาไว้สอนเอาไว้สั่งเอาไว้อบรมนะคะเพื่อให้เข้าใจตรงกันทั้งตำราแล้วก็เอ่อการทำนายที่เป็นเรื่องของมีการ คือบูชาครูด้วยนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ เอาละสำหรับรายการในรอบนี้คือผมพูดตรงๆนะ ถึงเรารู้ว่าเรามีองค์เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ เพราะถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์แล้วสุดท้ายแล้ว มันไปไม่รอดอะ ศาสตร์มันไปไม่รอด ศาสตร์อย่างเดียวที่ว่าไม่มีครูคอยบอกคอยกล่าวหรือคอยสอนนะ มันทำให้ตันแล้วมันสุดท้ายมันอาจจะโดนแบบ หลายๆอย่างที่มันมันผิดผิดไปจากความจริงอะ เอ่อหลอกหลอนทำให้เหมือนกับว่าเราหลงไปในทางที่ผิด นะ จริงไหม
ค่ะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ